ของหลวงตาวิโรจน์ ภูถ้ำช้าง วันที่ 16 กรกฎาคม
ที่16
ลำกำเว้นเด้อพี่น้อง ไปนำกันเด้อพี่น้องทำบุญร่วมกัน หมอลำสายบุญทศพรน้อยสายลมหวล
วันที่16บ่ค่ะ
16กำเว้น
16อยู่ภูถ้ำช้าง
ทำบุญนำกันเด้อพี่น้อง
ทำบุญนำกันเด้อพี่น้อง
ทศพรน้อยสายลมหวลพร้อมทีมงานอาจารย์นักดนตรี อาจารย์นักดนตรีของเบ้งการดนตรี
อืม
นี่ค่ะพี่น้องขาอยู่ บ้าน หมอลำทศพร น้อยสายลมหวลกับอันพี่วินคนสวยเนาะค่ะ บ้านดงสว่างอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะพี่น้องขาอยู่กับ อันสาสาลิติขีดผ้าเลาะนะคะ
ไลฟ์สดเด้อเมื่อ
นี่ค่ะเพิ่นจะออกไปหาหน่อไม้ค่ะจังหน่อยนี่นะคะแต่สาลิติขีดก็สิไปนำกับพี่วินคนสวยนะคะเมื่อนี้เพิ่นเกียไปเกียไกลแล้วสักก่อนเพิ่นจังสิไปค่ะพี่น้องค่ะฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเพิ่นนำแน่นะคะเพราะเพิ่นจะไปร้องไปล่ำนะคะอยู่ไสก็บอกพี่น้องอีกจักค่ะอันรอบแน่
บ้านหนองแคนน้อยภูถ้ำช้างอำเภอเลิงนกทา
น้องแค่หน่อย
จังหวัดยโสธรวันที่16กรกฎาคมเด้อพี่น้องให้กำลังแรงใจทศพรน้อย
อยู่ภูถ้ำช้าง
อยู่ภูถ้ำช้าง
ค่ะเป็นแห้งเชื่อแห้งใจนำกันเนาะค่ะ
พร้อมทีมงานเด้อพี่น้องเต็มวงเด้อ
ค่ะเพิ่นจัดงานยิ่งใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะตามไปเชียร์เพิ่นนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ